ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ วันนี้ขอเสนอตอนเหรียญพระพุทธเหรียญแรกของประเทศไทย พระพุทธชินสีห์ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย อีกองค์หนึ่งนั่นก็คือพระพุทธชินสีห์ในปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่มุกหน้าในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร สำหรับเหรียญพระพุทธชินสีห์ถือได้ว่าเป็นเหรียญพระพุทธเหรียญแรกของประเทศไทย มีอายุเก่าแก่ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ในวงการนักสะสมจะเรียกว่าปู่เหรียญ เป็นเหรียญที่จำลององค์พระพุทธชินสีห์พระพุทธรูปสำคัญในหัวเมืองเหนือ ซึ่งสร้างในคราวเดียวกันกับพระพุทธชินราชและพระศาสและพระศาสดา ผู้ที่สร้างก็คือพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก เจ้านครเชียงแสน สร้างเมื่อครั้งเสด็จมาตั้งเมืองที่พิษณุโลก ต่อมาในสมัยของรัตนโกสินทร์ราวปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ได้มีการอัญเชิญลงมาประดิษฐานณมุกหลังของพระอุโบสถ วัดบวร นิเวศวิหาร และเมื่อครั้งที่รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรง ผนวดอยู่ที่วัดบวร จึงทูลขอกับรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่ออัญเชิญพระพุทธชินสีห์มาประดิษฐานยังมุกหน้าอยู่ภายในพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และถือได้ว่าเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในปัจจุบัน มาพูดถึงเรื่องการจัดสร้างเหรียญพระพุทธชินสีห์ เหรียญพระพุทธชินสีห์รุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ จะสร้างขึ้นในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้า เพื่อเป็นที่ระลึกและพระราชทานในงานสมโภชพระพุทธชินสีห์ในวาระที่เสด็จกลับจากยุโรปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นการที่สั่งผลิตเหรียญจากเมืองนอก เหรียญจะมีความคมชัดสวยงาม และเหรียญยังรวบรวมสิ่งอันเป็นที่เคารพรักถึง สามสิบ ด้วยกันได้แก่ สร้างขึ้น หนึ่ง สร้างขึ้นเป็นที่ระลึกในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เสด็จกลับจากยุโรป สอง สร้างเมื่อครั้งพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรสอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งในขณะนั้นได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่พระพุทธศาสนา และเป็นที่เคารพศรัทธาของพระพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป สาม สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในการสมโภชพระพุทธชินสีห์และถือว่าเป็นเหรียญปฏิมาเหรียญแรกของประเทศไทย พุทธลักษณะทรงพิมพ์เหรียญพระพุทธชินสีห์ เหรียญพระพุทธชินสีห์นั้นมีการจัดสร้างอยู่สองเนื้อ คือเนื้อทองแดง และเนื้อทองแดงกะไหล่ทอง มีการจัดสร้างอยู่สองลักษณะคือเหรียญหล่อรูปใบโพธิ์ไม่มีก้าน ขอบข้างเลื่อย ไม่มีรูของเหรียญ อีกลักษณะหนึ่งเป็นเหรียญกลม หูเชื่อม มีใบโพธิ์อยู่ตรงกลาง สำหรับเหรียญตรงกลาง สำหรับเหรียญทรงกลมหูเชื่อมนั้น พบเจอจำนวนน้อยมาก และยังไม่ปรากฏของและยังไม่ปรากฏของปลอม ซึ่งคาดเดาได้ว่ามีจำนวนสร้างน้อยจึงไม่สามารถหาเหรียญแท้มาถอดพิมพ์ได้ ส่วนใหญ่ใบโพนั้นพบเจอจำนวนมาก และมีของพร้อมจำนวนมากเช่นกัน พุทธคุณความเชื่อ เชื่อว่าเหรียญพระพุทธชินสีห์มีความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธคุณรอบด้าน แถมยังมีศิลปะอันสวยงามเป็นที่ต้องการของนักสะสมในวงการมากมาย ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ